วันหยุดแบบนี้นะครับ พี่หมอก็มีเคล็ดลับการฮิวใจสำหรับคนที่ป่วยใจ คนที่ใจพังนะครับ มาฝากนะครับ การฮิวใจที่ดีที่สุดก็คือการมีผัวใหม่ แต่ว่าเราค้นพบวิธีการแบบใหม่นะครับที่ดีกว่า ก็คือการมีน้องๆบาร์โฮสมานั่งอยู่เคียงข้าง ผู้บ่าวบาร์โฮสมาคอยเคียงข้างเรา ไม่ต้องคอยปวดหัว ไม่ต้องคอยวิ่งตาม ขอแค่เรามีตังค์ น้องๆก็พร้อมที่จะ take care เราครับ ช่วงนี้ราศีเมษพฤษภพิจิกมังกร มีผัวเข้าครับ ผัวพร้อมเข้าเปย์ มีสอง option ให้เลือก ถ้าคุณไม่อิ่ม กินไม่อิ่มหนำสำราญ ก็เข้าหาผู้บ่าวบาร์โฮสได้ครับ เพราะเรามีสตังค์ และราศีมิถุน กรกฎ กัน กุมมีน ห้าราศีนี้นะครับ ก็ต้องบอกเลยว่าผู้บ่าวบาร์โฮสเท่านั้นครับ ที่หิวใจคุณ เพราะผัวไม่เข้าครับ แต่ว่าคุณมีสตังค์ หยุดสุดสัปดาห์ยาวๆแบบนี้ก็ขอให้ทุกคนโชคดีมีความสุขเที่ยวกันให้สนุกสนานนะครับ แล้วกลับมาหิวใจกัน สวัสดีครับ